กินอ้อยไม่ได้
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ต้องกินกล้วยแทน
ตอนนั้นมัน
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ
มัน
วันนี้เราก็มาพบกันกับ
เป็นยังไงรู้มันกิน กิน
ขอขอบคุณมากค่ะ
ใบบางนัดเนาะมันแล้วมันคายออก
อ่า
คุณแย้มเนาะ
คายออกไปเก็บ
ช้างอยู่ที่ปราสาทสัจธรรมนะคะ
ขอขอบคุณนะคะ เราไม่มีอะไรตอบแทนเลยนะเนี่ยมีแต่คำว่าขอบคุณอย่างเดียวแล้วขอให้การขายการขายดีนะคะขอให้รุ่งเรืองค่ะ
อันนี้ก็พัง พัง พังถุงเงินนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็พังบุญมีนะคะ
แต่สิ่งดีๆมานะคะขอบคุณหิว
แลน้ำแลน้ำแลน้ำกล้วยแลน้ำกล้วย
หิว
<laughs> ก็ได้
สวัสดีก่อนได้ไหมลูกสวัสดีก่อนไหมจุจ้าก่อนเร็ว
เอากล้วยมาให้นะคะ กล้วยมาฝากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่แยมมากๆเลยนะคะ
สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยเร็ว
ช่วยช่วยก่อนเร็ว
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนเร็ว
เร็วไม่เอาไม่เอา ทำไมก่อนไปกิน
จุจ้าก่อนเร็วสวัสดีก่อนค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณมากแล้วนะคะ
<laughs> สวัสดี
อ๋อ
อันนี้พังถุงเงินนะคะ ฝั่งนี้ก็จะฝั่งอ่า พังบุญมีนะคะ
ฝนก็จะตกแล้วตามมาจากเชียงราย
ครับอีกเพลงนึงครับ
อีกเพลงนึงจ้า
พอดีแกปวดฟันตั้งหลายวัน
โอ้นี่ไป
ไปผ่าออก
บวมอย่างนี้เลย
อ๋อ
สองซี่เลย
พอไปโรงพยาบาลให้เขาถอนออก
บวม
มันบวมอย่างนี้
ฟันคุดบ่ค่ะ
ฟัน
มันคุดนั่นแหละ
ผ่าออกเย็บก็
เออ
นัดเอฟันใหม่
กินเขาก็ได้สามสี่มือเลย
เดี๋ยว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 
โอ้คุณย่าอยากกินเหรอ คุณย่าอยากกินกล้วยแล้ว
อยากกินผลไม้ อยากกินผลไม้เออ
นอนก็ไม่ได้ กินเขาก็ไม่
อืม อากาศก็
ปวด
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะฝนก็
ขอบคุณมากนะคะ
ตกลงมาแล้วนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะถ้ามาชมแล้วก็ช่วยกด
แม่เอาให้เหรอ
ต้องบอกว่าไม่ปวด
ติดตามช่องถุงเงินบุญมีด้วยนะคะ
แต่มันบวมเนี่ยเนอะ
ต้องบอกว่าไม่ปวดก็ต้องปวดหน่อย
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแย้มมากค่ะ
มันบวมจนจน
มีน้ำใจ
อันนี้
สวยมากเลยนะคะ
เลี้ยงอาหารช้างซื้ออาหารมาฝากช้าง
อันนี้ไข่นะลุง
ครับ
อันนี้เป็นไข่สองแผงอุ้ยยังไม่ขอบคุณหนูขอตาเสียแล้ว
ครับ โอ้ นั่นเลยให้ย้ายมันเนาะ
มากค่ะ
เอออ่าเดี๋ยวลุงไปเก็บเลย
โอ้มีไข่แองค่ะ
อันนี้ไข่อัน
ขอบคุณมากนะคะอันนี้
ขายของเมื่อวาน
อาหารของควานช้างของตากับยายพอดีเลยปวดฟัน
จ้าขายของเมื่อวานเอามาให้ลุง
กินแต่มาม่ากับไข่ทุกวันเลยปวดฟันเป็นอาทิตย์แล้ว
นะ
โอ้ คุณยาย คุณยายขอว่าเหรอ
ถอยก่อนถอย ไม่เอาไม่เอา
อย่าป้อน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 
ก็ได้ไข่มาฝากคุณตากับคุณยายนะคะ
นี่ขอบคุณก่อนแล้ว
สองแผงนะคะ
คุณไม่เป็น
เอาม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 าจุงก้าจุงก้า
ก็เป็นคะแนน
กล้าก่อนเร็ว
เลย
จากที่
ช่วยช่วยก่อน
จุงก้าจุงก้าค่ะจุงก้าค่ะ
ขายผลไม้
ช่วยก่อน
จุ
ออนไลน์
ไม่เอา
งก้ายังไงจุงก้าจุงก้า
โอ้
เมื่อวานนะคะ
โอ้เป็นเครือใหญ่เลย
อ่า
เดี๋ยวเขาเก็บกินเองค่ะ
อยากกิน
ชอบมาก
เอ
โอ้โหเฮียเวลาทางคุณ
อไปว่าไปยังค่อยๆเก็บกินแล้ว
ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน
แตกจุยยืนพร้อม
เอาแบ่งไว้กินมือหลังน้ำ
เออแบ่งแบ่งกินทีเดียว
เจ้าเอาไปเนี่ยไป
เดี๋ยวปวดคอ
กินทีเดียวบ่ได้ดอก
ค่อยๆให้พรุ่งนี้อีก
จ้าไว้ให้มืออื่นน้ำ
รถนั่นเลยป่ะครับรถเข็น
อ่า
นี่มาใส่รถกิน
สีส้มๆอ่ะ
รถเข็นมาได้หรอกมันพังมัน
บอกเอาเอามากล้วยมาไว้ไหม
บักนัดมาระบาดเนี่ย
เมื่อเราสั่งมื้อที่ที่ที่ให้คะแนนไว้วันนั้นจะสั่งพรุ่งนี้
ไอ อ๋อไออันนี้แสดงว่าต่างหากใช่ไหมคะอันที่หนูให้ไว้ยังไม่ได้สั่ง
จ้ะ
อันนี้ตอนที่มา
อ๋อ
ที่ที่หนูมาที่ที่แล้วน่ะเออนี่
ตอนนั้นคุณคุณลิ้นคุณอะไรเนี่ย
จ้าจ้างั้นหนู
แหละที่ให้คะแนนไว้ให้ว่าไปขายออนไลน์ได้เนี่ยป้าจะสั่งพรุ่งนี้
จ้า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  ไม่หนูนึกว่าป้าสั่งแล้วหนูจะได้ทำกล้วยทำอะไรมาให้ป้าอีกไง
ยัง
ยัง
ยังยังประหยัด
ยาย
เนี่ยค่ะ
นะเนี่ยได้ได้แปดได้เก้าวันพอดีเลย
ยายยามันหลายโพดนะ
หนูก็เพิ่งสั่งด้วยกันเมื่อวานนี้
ว้าว
มึงทาคุณแม่บุญมี
ขอขอบคุณมากค่ะ
ยืนยังงามเลย
ที่ขายออนไลน์วันนั้นก็จะสั่ง
พ่อหนูไม่กล้าเข้าไป
ต้นสับปะรดพรุ่งนี้แหละค่ะพอดีเกี่ยวหญ้า
พ่อเอาให้หนึ่งเครือเลยเหรอ
ช่วยอาหารเสริม
มันคืออะไร
และประหยัด
เอาแม่พักกันซอง
โอ้โห
ต้นทุนหน่อย
แล้ว
อ๋อให้ให้ให้บุญมีเก็บกินก่อน
เมตตาก็เพิ่งมาจากเกี่ยวหญ้าเมื่อกี้
กล้วยมันเพี้ย
อยากพรุ่งนี้ก็สั่งสับปะรด
ไอ้ ตาบ่มีอันนี้มาถอนมาครับเดี๋ยวจะเอาบักนัดลงให้อีก
ขอบคุณมาก
นี่เด้
ลูกบักนัด
ค่ะคุณแย้มป้าขอขอบคุณมากนะคะ
อันนี้เขาเคาะ
เป็น
ขอให้อายุยืนนานค่ะ
ออกเนาะ
ไอ้มันนอน
โอ้ยใจดีแหละ
นี่เด้นี่เด้
ที่มีน้ำใจ
อ๋อนี่ต้นบักนัด
นี่ก็เป็นบริเวณนะคะ บริเวณ
เงินสวัสดีหน่อยแล้ว
รอบๆนะคะ ฝนก็
มีหนูต้องให้อาหารเลยคุณ
เริ่มตกลงมาแล้วนะคะ ลงเม็ดแล้วนะคะ
จ้ะเยอะเลยกำลังอร่อยอะหอม
ตอนกลางคืนแกนอนหมองหนีบ่จ้า
กำลังหอมเลย
อันนี้บ่ได้บ่มแก๊สเด้อค่ะสุกธรรมชาติเลยจ้ามันมันข้างในมันยังดี
จ้านั่นแหละมันสุกธรรมชาติ ข้างในมันงามอยู่
จ้านี่มันเป็น
หอม
ทำไมก่อนทำไมก่อนไม่
นี่ป้า
กำลังหอม
เอา
ข้างในยังสวยๆอยู่เลย
จ้านั่นแหละข้างใน
เอ้ย
มันดำเฉยๆ
ยังสวย
ลุยก่อน
เออดำเฉยๆก็ร้อน
เร็ว
ดูดู
ด้วย
คนจะกินได้ได้
คุณยาย
กินได้คนก็กินได้
เฮ้ยลุยก่อน
คุณยายถุงเงินสวัสดีค่ะ
สับปะรดนะ
เออ สวยๆก่อนเดี๋ยว
จุงกา
ไม่
จุงกาก่อน
ไม่เอาเลย เออ
จุงกา <laughs> น่ารัก
อร่อยอร่อย
ครับ
อืมแซ่บ
มีอ้อยไม่ได้
ฟันไม่ค่อยดีแล้วอายุเยอะแล้วคุณแกกิน
ครับ
คุณนายนั่น
แต่บุญมีมันมีฟันอยู่
เล่นอย่างเดียว
แต่กลัวมันฟันเสียก็เลยไม่กล้าให้กินเท่าไหร่
<laughs> แม่
เพราะถุงเงินกินกินต้นอ้อยนี่แหละที่ฟันเสีย ไงก็ขอฝากขอบคุณมากนะคะ
ก็อย่าลืมนะคะ
ตามช่องถุงเงินบุญมีด้วยนะคะ
อ่าฝากแม่แม่เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะเข้าไป
ช่องเอฟซีช่องพ่อเอฟซีนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามให้กับช่องพังถุงเงินบุญมีได้นะคะ
เออจะน้อย
ขอบคุณ
ก็เป็น
ค่ะ
สองตายายนะคะ เลี้ยงดูอยู่ที่ปราสาทสัจธรรมนะคะ
ให้
นี่นะคะคุณยาย
เจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้อายุยืนนานด้วยนะคะ
<laughs> ก็กำลังถ่ายคลิปนะคะ
อย่าเจ็บอย่าไข้ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอขอบคุณมากค่ะป้าขอขอบคุณมาก
ยายถุงเงิน
อืม
เหมือนช้างเผือกเลยนะคะ
ว่านี่ก็ให้หมู่นั่นกินด้วยกันสองสาวคือให้หมู่สองสาวกินคือกัน
หน้าสวยมากเลยนะคะคุณแม่ถุงเงินนี่
ใหม่ที่ก็ขอสวัสดีนะคะ
บ้านข้างในมันบ่ได้คันมันนิ่มๆหนูก็บ่ให้กินอันนี้มันยังแน่นอยู่นะ
อันนี้ก็ได้อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ
ถ่ายป้าป้าก็ถ่ายคลิปบ่เป็นหรอกนะเออส่งเบาบ่ค่อยเก่งอะนะโอ้งามเลย
<laughs>
บ้านก็ให้หมู่สองสาวกินเข่งนึง
รถมันตั้งมันมันจะยกไว้ไม่ต้องไปตั้งข้างบน
คุณพ่อให้หนึ่งเครือเลยนะคะ
มันจะยกอันนี้มันมีที่จับด้วยนะ
เล็มกิน ได้สับปะรดนะหมอพ่อ ก็มีสับปะรดด้วยนะคะแบ่งมาให้
ถุงเงินจุงกาก่อน
ไว้ก่อนเร็ว
ไว้ก่อนเร็ว
ยกไหวไหม
จุงก
เออ
เย่งอ่ะ
า <laughs> เก่งมากมากเลย
ให้หมดเลย
ฮะ
เดี๋ยวแบ่งแบ่งออกแบ่งออกนิดเดียวนิดเดียว
พ่อไม่แบ่งให้
ยกไปไว้ข้างๆ
บนมีด้วย
เดี๋ยวเอามาให้อีก
แล้ว
ตรงนู้นนี่ตาค่อยแบ่งให้ทานอีกค่ะ
ครับ
หอมนี่หมดขึ้นเลย
อ๋อ นอนเอาค่ะหอมเดี๋ยวไปย่ายไปย่ายไหม
<laughs> พ่อตอนกลางคืนก็นอนตรงนี้ใช่ไหม
เอาเลย
บ้านนี้
เรื่องนี้
พ่อคะ
เอาแค่น้องนี่แหละจ้ะไม่นอกกัน
มันนอนนี่แหละ
อ๋อตอนกลางคืนก็
นอนนี่แหละห้องเดียวน่ากินมาก
ตอนกลางคืนก็นอนตรงนี้นะคะ
พอดีออกไปก็เลยน่าจะลมไปให้
เอาอีกแล้
กลางคืนก็นอนตรงนี้
ว
กลางวันก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ทำงานนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ ก็อยู่เลี้ยงดูกันสองคนนะคะ
แต่โอ้อร่อยเลยอันนี้พอดีแหละสับปะรดคั้นพรุ่งนี้
พังบุญมีน่ารักมากเลยนะคะ
อาหารเสริมอาหารเสริม
น้องกวางชอบมากเลยนะคะ
เออเดี๋ยวก็เก็บกินหมดแหละ
<laughs> เดี๋ยวถ้ายืนกินกล้วยนะคะ
ใครคลิปดิฉันนะเดียวพูดไม่ค่อยเก่งพูดผิด
หวานแล้วคนเป็นเอาเฮ็ดกล้วยตากอะไรลูก
ก็มีแดด
แล้วมาคันมีแดด
แมงวันเยอะเดี๋ยวอันนี้ก็ขึ้นไปแทะอีก
แม่นคันคันมีแดด
เลยบกล้ากินเคยเคยตาก็เคยเฮ็ดอยู่แต่กลางคืนนี่พวกแมงสาบเขาไม่ได้เก็บมันก็นี่ตากไว้นี่แหละ
ดูเขายืนกิน ยืนกินสับปะรดนะคะ
จากอีกยังยังมันขึ้นไปแทะมองอยู่ในตาน่ะนะโอ้
ฝนก็
อร่อยลูกอร่อยวันนี้ได้กินกล้วย
ลงเม็ดตกลงมาแล้ว
ขอบคุณมากค่ะป้าไม่รู้จะขอบคุณยังไงละคน
อืม
บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง
ลูก
ไหนถือว่าลอตเตอรี่
ก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะ
บ่จ้ะบ่เป็นหยังบ่ถึงก็เอาไหม
อยู่ทั้งสองเชือกนะคะ
เป็นหยังแพ้กับมัน
ซื้อยิ้มหนึ่งสอง
หมดบ่ล่ะขายหมดบ่
หมดจ้ะหมดพอดี
โอ้ยหมด
แซ่บบอคุณยาย
ไปพากันไปขายทะเลแน่แล้วก็เอฟซีเพิ่นซื้อแน่จากมาซื้อ
คุณยายแซ่บบอ คุณยายแซ่บบอคะ
ตักมาซื้อเขาส่งไลน์ไปหรือส่งออนไลน์ไปดิ
จ้า อันนี้ไอ้เพิ่นกินมื้อนี้ลูกอันนี้อันนี้เสียแน่
อันนี้ก็ ขอบคุณพี่แยมนะคะ ที่มอบคะแนนมาให้เราซื้อมาซื้อกล้วยให้แล้วก็สับปะรดใช่ไหมแม่
ค่ะ
สับปะรดมาให้นะคะ พังถุงเงินบุญมีนะคะ
มันใจสูงสูง
ก็อย่าลืมนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เข้าไปกดติดตามเข้าไปดูช่องอ่าขอบคุณยายได้นะคะ ช่องชื่อช่องว่าพังถุงเงินบุญมีนะคะ ก็ฝากแม่แม่เข้าไปติดตามได้นะคะ
เรามีเข่งไหมตามีเนาะ
ก็
เดี๋ยวค่อยค่อยทยอย
เงียบมากเลยนะคะ อยู่ตรงนี้
นะ บ่ส่งไลน์เพิ่นเบิ่งตอนกินบ่
โอ้ลืม
แซ่บบ่ยาย ฮะ คุณยายบ่ปากเลย
นี่จ้าบ้าง
กินเงียบกริบเลย
นี่ใช้ใช้บ้าง
เก็บกินเองเลยลูก
เอาเอา
อืม คุณพ่อ
เอาผมนัดมาลงอีกนะพ่อ
ยกสับปะรดมาอีกนะคะ ก็แบ่งๆมานะคะ
กินผลไม้แล้ววันนี้
ขอบคุณน้องแยมมากๆนะคะ
เดี๋ยวให้กินกล้วยก่อนค่อยกินสับปะรดก็ได้
ขอบคุณมากค่ะคุณแย้ป้าขอขอบคุณค่ะ
กินกล้วย
นะครับ
ที่ถุงบุญมีนะคะถุงบุญมีนะคะ
คุณมี
อร่อยใหญ่เลยคุณยายถุงนึงก็วิ่งใส่ด้วยเลยค่ะ
นี่นะคะ คุณแม่บุญมี
ขอบคุณแม่แยมนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหนูก็
แล้วก็ ป้าด้วยนะที่พามา
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
กินน้ำ
ก็
น้ำแข็งขีดเอาเลย
ฝนจะตกแล้วนี่
อย่าลืมนะคะ
ป้า ร้าย
ฝากกดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
อาทิตย์เดียวไม่ได้ต้องทยอย
ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ
ทยอยให้ทาน
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แยมนะคะ
พอไหมเนาะ
ที่มอบคะแนนนะคะมาให้พวกเรานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดพอไหมเนาะทยอยให้กิน
ซื้อกล้วยซื้อสับปะรดให้นะคะให้
ก็เอากล้วยแห้งนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
คุณตากับคุณยายนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ป้าไปแล้วนะเออป้าห้อง
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เกี๊ยวว่าไงเนี่ย